นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สมุหะเนยะสมุหะคติสมุหะคตาพัทธเสมายังเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธครอนทาถอนยะหลุดลอยเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะพุทธังปจักขามิธัมมังปจักขามิสังฆังปจักขามิเอกาเสติประสิทธิเมเอหิคัจฉะมุมหิเปหิเปหินะมะพะทะนะโมพุทธายะสมุหะเนยะสมุหะคติสมุหะคตาพัทธเสมายังเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธครถาถอนยะหลุดลอยเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะพุทธังปจักขามิธัมมังปจักขามิสังฆังปจักขามิเอกาเสติประสิทธิเมเอหิคัจฉะมุมหิเปหิเปหินะมะพะทะนะโมพุทธายะสมุหะเนยะสมุหะคติสมุหะคตาพัทธเสมายังเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธครถาถอนยะหลุดลอยเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะพุทธังปจักขามิธัมมังปจักขามิสังฆังปจักขามิเอกาเสติประสิทธิเมเอหิคัจฉะมุมหิเปหิเปหินะมะพะทะนะโมพุทธายะ